สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ deck ของ Rune นะครับ ซึ่งมันถึงเวลาที่ต้องมาแล้วนะครับ ซึ่งมาช้ากว่าเพื่อนเพราะว่า deck Rune เนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ มีแค่ปรับนิดปรับหน่อยเองนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงว่าทำไม Rune ใน meta นี้ยังเก่งอยู่แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Beyond เนี่ยสามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ID ราคาประหยัดปลอดภัย 100%สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน LINE แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับอ่ะมาเริ่มกันก่อนที่ว่าทำไม Rune ใน meta นี้ถึงยังเก่งอยู่นะครับเผื่อบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ การ์ด deck อื่นเขามีการ์ดใหม่กันเต็มไปหมดเลยทำไม Rune ที่แบบเป็น list เดิมเป็น deck เดิมเล่นเหมือนเดิม ทำไมถึงยังเก่งอยู่ใน meta นี้ทั้งที่แบบ deck อื่นแรงขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ซองเนี้ยมันมี deck ที่ชื่อว่าโหมด Abyss นะครับ ซึ่งโหมด Abyss เนี่ยมันเป็น deck ที่ value สูงมากเป็น mid range แบบ value สูงแบบเป็น mid range กึ่ง control แบบ value สูงมากๆเลยนะครับทำให้ deck ดาบที่เป็น mid range ของเก่าเนี่ยดาบใส่กิราเลียแบบใส่อามาเรียของเก่าเนี่ยมัน value สู้ deck Abyss ไม่ได้ แล้วก็พอดาบที่มัน value สู้กับ deck Abyss ไม่ได้เนี่ยมันทำให้ดาบต้องเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าดาบซองเนี้ยได้ของใหม่มาเหมือนกันก็คือ Loot นะครับ ซึ่งพอดาบเป็น Loot เนี่ยดาบ damage แรงขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ต้องเล่นบอร์ดแล้ว คือบอร์ดไม่สนมี damage จากบนมือนะครับ ทำให้พอ deck ที่แบบมันตั้งบอร์ดมันน้อยลงไปเนี่ย deck ตั้งบอร์ดเก่งๆอย่างดาบหายไป อย่าง Portal ที่แบบเป็น deck แบบ deck ตั้งยานอะไรเงี้ย AF ก็หายไปนะครับ มันทำให้ deck อย่าง Rune เนี่ยก็ถอดใบเคลียร์ทิ้งไปเลย คือตอนนี้ Rune เนี่ยคือใบเคลียร์ทิ้งไปละ อีกอย่างหนึ่งอะบอร์ด Heaven ใน meta อะไรนี้ก็หายไปแล้วไม่มีคนเล่นแล้ว Heaven ตอนนี้เป็นเคสกันซะหมดแล้วนะครับทำให้ Rune ตอนนี้สามารถไม่ต้องใส่การ์ดเคลียร์บอร์ดเลยวิลเลียมถอดทิ้ง Eruption ที่แบบตอนช่วงปลาย meta ที่แล้วใส่กันทุก deck ใส่กันทุกคนเพื่อมาเคลียร์ดาบ ก็ถอดทิ้งไปเลยนะครับอีเดลที่เป็นมอน drop 4ที่มาระเบิด4ได้แล้ว trade ได้ทีนึงเงี้ยก็ถอดทิ้งนะครับ ทำให้ Rune เนี่ย deck มันจั่วเสถียรมากขึ้น แทนที่คุณจะแบบมาจั่วเจอแบบวิลเลียมที่แบบกว่าจะได้เล่น จั่วเจออีเดลที่ดินคุณหมด จั่วเจอแบบ Chaos หลาย ๆ ใบที่แบบ จั่วมาทำไม มันจะลดปัญหาตรงนั้นลงนะครับทำให้ Rune เนี่ย Rune ใน meta เนี้ยก็คือจั่วไหลลื่นมากขึ้นแล้ว จั่วไม่ติดจั่วคือคุณจะไม่สามารถแบบจั่วมาติดใบเคลียร์และจั่วมาติดวิลเลียมอะไรเงี้ยแบบมันจะไม่มีแล้ว เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องใส่แล้วนะครับ พอมันเป็นอย่างนั้นแหละ Rune ใน meta นี้ก็เลยเก่งเหมือนเดิม เพราะว่าก็คุณไม่มีบอร์ดอ่ะคุณไม่มีบอร์ดผมก็ไม่ต้องใส่ใบเคลียร์ไงพอผมไม่ใส่ใบเคลียร์ deck ผมก็ไหลลื่นเลยทีนี้ผมก็จั่วสบายเลย จั่วสบายเคลียร์สบายตั้งบอร์ดสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ พอ deck ตอนนี้ใน meta ตอนนี้เขาไม่เล่นบอร์ดกันแล้วทำให้ deck ส่วนใหญ่ตอนนี้ trade board rune ยากมากเวลาโดนนอร์แมนเนี่ยนอร์แมนแล้วก็2 golem เนี่ยเขาจะ trade ยากอย่างดาบตอนนี้ก็ไม่ใส่กิโลเลียทำให้แก้ board rune ยากขึ้นนะครับรวมถึง Abyss ที่แบบพอไปเล่นโหมดบางคนก็จะไม่ใส่เมดูซ่าละมันจะไม่ใช่ control Abyss มีเดน Abyss ที่ใส่เมดูซ่ากันแล้วเพราะงั้นก็จะเคลียร์จังหวะนอร์แมนยากขึ้นด้วยนะครับ มันเลยทำให้ rune เนี่ยเก่งมากขึ้น แล้วก็เวลาผมเล่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนอร์แมนเนี่ยผมเล่นตั้งบอร์ดบ่อยมากนะชนะเพราะนอร์แมนเล่นตั้งบอร์ดบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ rune มีของใหม่มาเพิ่มก็คือกิลนาลิสตัวนี้ ที่ช่วยทำให้ deck rune เนี่ยมันมีท่าปิดที่เสถียรมากขึ้น และมี heal ที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันเลยทำให้ rune เก่งขึ้น คือถ้าคุณยื้อไป late game เนี่ยแบบมี 10 mana ทั้งคู่เนี่ยคุณสามารถเล่นคูอง DC แล้วคุณก็เจอกิลนาลิสแล้วคุณก็เอากิลนาลิสเนี่ย buff ตัวชิกิได้ buff ชิกิได้ปุ๊บ แล้วคุณก็ได้ใบยิง 5 มาอีก แล้วคุณก็ยิง 5 ต่อได้อีกนะครับ มันทำให้คุณสามารถทำแบบ 17 damage ได้โดยที่แบบคุณแค่จ่ายคูอง DC แล้วก็ได้กิลนาลิสแล้วก็จ่าย drop 5 ของมัน ก็ได้ 17 damage แล้วนะครับ เพราะงั้น damage ตอนปิดเนี่ยมันทำได้ง่ายมากขึ้น มันไม่ต้องพึ่งท่าแบบแค่แบบซาตาน DC แล้วนะครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้ rune มันเก่งขึ้นใน meta นี้ละกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครเคยเล่น rune จากซองที่แล้วมาก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น rune ที่แบบเป็นสายผสม Earthlight นะครับ เป็น Spellboost Earthlight ก็เล่นเหมือนเดิมเลย มูลิแกนก็เหมือนเดิม ถ้าคุณเจอ deck บุกหาตอมี่บาร์ถ้าคุณเจอ deck ช้าก็ไม่ต้องเก็บตอมี่บาร์นะครับ หาแอน หาแอน หาหม้อนะครับ แอนหม้อจั่วตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็เมลวี่ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ รวมถึงถ้าคุณเจอ deck บุกก็เก็บตอมี่บาร์เก็บกิลนาริสได้นะกิลนาริสช่วยเคลียร์ต้นเกมได้นะครับ ส่วนถ้าเจอดาบก็เหมือนเดิม หาหม้อแล้วก็หาเสกไลท์แล้วก็หาแอนนะครับสำคัญมากรวมถึงสตอมี่บาร์ด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้ว deck มาเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แค่ลดใบเคลียร์ลง ลดใบเคลียร์ลงเพิ่มใบ heal เพิ่มใบ damage เข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมี gameplay เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อ่ะ มาเกมนี้แบบ rune mirror ไปก่อนเลยนะครับ
この次元狭苦しいわね。私を止められると思う？
ก็ rune mirror เนี่ยก็หาจั่วนะครับ หาจั่วหาหม้อหา DC นะ rune mirror เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันวัดกันแค่แบบ วัดกันแค่จังหวะท้ายเกม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันวัดตั้งแต่กลางเกมนะครับ มันวัดตั้งแต่ว่าคุณมีแอนไหม คุณมีนอร์แมนไหม คุณมีหม้อไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณมีนอร์แมนเนี่ยคุณจะกดดันอีกฝั่งได้ แต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยก็คือ ถ้าคุณไม่มีแล้วเขามีคุณจะโดนกดดันแทนนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่มีนอร์แมนคุณจะแก้ได้ด้วยการที่คุณมีทาโนชินะ ทาโนชิจะเป็นตัวละครจะเป็นการ์ดที่ช่วยให้คุณ trade กับนอร์แมนอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นก็ต่างคนต่างหลงหม้อไปอันนี้
走れ五行。
จั่วครับ จั่วดูก่อนนะ แล้วก็มือเราเต็มครับเราจั่วต่อไม่ได้แล้ว ผมก็เล่น
火だな。
ฮิวไปเลย จังหวะนี้ผมไม่ปั๊มหม้อเพราะว่าเป็น rune mirror นะครับผมบางจังหวะผมอยากเคลียร์หม้อทิ้งให้หมด
知恵の火だ。
แล้วก็บนมือเนี่ยผมมีหม้อนี้1ใบอยู่แล้ว เพราะงั้นก็เลยไม่ได้กดหม้อนะ
天地は冷や
อันนี้ก็มือเต็มครับก็ลงไปเลย
ね。
คู่นี้ลงไป พยายามลดมือเพราะว่าเรามีใบจั่วอยู่นะครับเขานอแมนมา อย่างเงี้ยเนี่ยเขานอแมนตั้งบอร์ดมาละ แล้วก็มา trade เรา ผมก็ Evo Gilnalis นะครับ
咀嚼して飲み込んで。
แล้วก็รอระเบิด กด1ทีครับ แล้วก็ระเบิดไปเลย
知恵の火種。
แล้วก็ยิงทิ้งไปแก้นอร์แมนตัวแรกได้ละ เขาหม้อต่อนะครับ แล้วก็มีแอนมาต่อแต่ว่าแอนเนี่ยเราเคลียร์ได้ง่ายละเรามีซอมบี้บาร์นะ
試練は続く。
ก็จั่วดูก่อนนะครับ แล้วก็แอนสวนไปเลย
どこまでも。
แอนสวนจังหวะนี้สวนผมสวนด้วยซอมบี้บาร์เลยนะ ผมไม่เสียเม็ดโวนะครับ ผมไม่อยากจ่ายเม็ดโวตรงนี้นะ เพราะว่าเม็ดโวตรงนี้เผื่อเราไปจ่ายให้นอร์แมนได้ใน turn หน้า เขานอร์แมนเหมือนกัน
時をも超えて。
จังหวะนี้ผม Demonic ไปก่อนนะครับ แล้วก็เล่นคู่องค์ต่อได้ด้วยนะ ยิงทิ้งไป แล้วก็เล่น Flame of Chaos ได้นะครับ คือจังหวะนี้ผมอยากจ่ายการ์ดบนมือเยอะๆนะ แล้วก็ผมต้องรอแบบ คือแผนเกมผมเนี่ยผมจ่ายคู่องค์ไม่ได้ เพราะว่า ผมไม่มี DC พอผมไม่มี DC เนี่ยสิ่งที่ผมทำได้คือผมต้องคู่องค์2 turn เท่านั้น เพราะงั้นคู่องค์ตรงนี้ต้องเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ turn นี้ก็เล่นนอร์แมนตั้งบอร์ดไปก่อนเลย กดดันเขา
時をも超えて。
แล้วก็เป็นการเคลียร์บอร์ดให้โล่งด้วยนะ ให้มันไม่มีดินมาเกะกะนะครับ นะตั้งแค่นี้ก็กดดันเขาต่อละ แล้วเขาก็ต้องจ่ายเป็นคู่องค์มานะ
雑魚は失せろよ。
แล้วก็จ่ายใบยิง
壊れましたか。
แล้วก็จ่าย Demonic มาต่อ แล้วเขาไม่จ่ายเม็ดโวนะครับ ก็ผมก็ไปเลย turn นี้
五行は我、
คู่องค์ไป 1 ตัวก่อน
てめえじゃん。終わらせてあげる。
แล้ว turn หน้าเนี่ยผมจะมีอีกตัวหนึ่ง
てめえの面を吹き飛ばす。
ก็คือถ้าเขาแก้ไม่ได้เนี่ยถ้าเขาไม่ได้มี heal เนี่ยผมก็ชนะได้เลย แล้วก็ตีหน้าไปเลยนะครับ ตีหน้าเพื่อกัน heal drop 3นะ
たゆた。
金より求めし原石。
เขานอร์แมนมาต่อนอร์แมนมา heal นะครับ แล้วก็ซุปโว
無限の反応、
heal มาเป็น14
今ここに。
คือสภาพผมตอนนี้บอกว่าแบบผมจะแพ้เขาแล้วอะคือสภาพเขาแบบเขามีทุกอย่างเลย เขา heal เขา heal เกินแล้วด้วยนะครับ
たゆた。
มีกิลลิสต่อ
私を
แล้วก็ยิง5ต่อ สภาพแบบว่าชนะได้ยังไงอ่ะอันเนี้ย ผมก็คู่องค์ไป
てめえじゃん。
แล้วก็ไปเลยนะครับ เลือดเขาเหลือ4ละ
てめえの面を吹き飛ばす。
ไปเลยเพราะว่าเราอ่ะมีโอกาสที่เราจะหากิรนิตมายิงหน้าเขาได้นะครับ
天地は干上がり、
แล้วเขามาฮิวต่อ
もっと自由に。
แต่ว่าจังหวะเนี้ยเขาจะแก้ผมไม่ได้
優しくよ。
แล้วเขายิง 50% เขาแพ้
もっと可愛くならなくちゃ。
เขาก็จ่ายของมาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพ้ไปเลยเพราะว่าแก้ไม่ได้ ซึ่งถ้าเขายิงโดนเนี่ยก็คือเล่นกันต่อ ผมยังมี DC เล่นต่อนะครับ เกมต่อไปเจอเฮเว่นแล้วกัน ก็เจอเฮเว่นตอนนี้ก็จะเป็นเคสกันหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เฮเว่นก็ไม่ค่อยเล่นเฮเว่นอย่างอื่นเท่าไหร่ละ จะเป็นเคสกันเยอะ ซึ่งรูนเจอเคสเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย รูนเจอเคสเนี่ยมันน่าจะง่ายหรือเปล่า เพราะว่าเคสมันก็ดูเป็น deck ช้าแล้วรูนก็ช้าแบบ รูนแบบมันปิดชัวร์กว่าหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยมันวัดกันทั้งคู่นะ คือถ้าเกิดรูนแบบขาดไปช่วงนึงแล้วเฮเว่นเขามีต่อเรื่อยๆเนี่ยรูนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คือ เฮเว่นเนี่ยมันเป็น deck ที่ damage เขาจะมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราแบบขาดบอร์ดไปช่วงนึงแบบ turn นึงแบบบอร์ดโล่งบอร์ดโล่งๆเงี้ยเขายิงหน้าเราสบายเลย อันนี้ผมก็กดหม้อแล้วก็จั่วไป เขามีกิมเนียนะครับ แต่ว่าผมมีอันคู่นี้รอเคลียร์กิมเนียอยู่ ก็จั่ว Foresight ไปก่อน แล้วก็ยิงกิมเนียได้ damage เข้าหน้านะ คือถ้ารูนจะเล่นสู้เฮเว่นสบายหน่อย คือคุณต้องมี drop 2อะ drop 2ต้นเกมทำให้เรามีโอกาสได้แจะหน้าเขา เพราะว่าเคสเฮเว่นเนี่ย ตอนช่วง turn 1ถึง turn 3เนี่ยมันโล่งมากนะครับ แล้วก็มี พยายามมี Stormy Blast ให้ได้ คือพยายาม mulligan หาให้เจอ Stormy Blast นะครับ หรือว่าถ้าเจอ Stormy Blast ต้นเกมก็เก็บได้เลยนะแบบมือต้น เพราะ Stormy Blast จะช่วยในการยิงกิมเนียให้คุณ และจะช่วยทำให้คุณตี damage เข้าหน้าเขาได้
私。
อันนี้ก็แอนแล้วก็โวไป แอนโวยิง trade แล้วเขาเล่นเป็นวิลเบิร์ตมาต่อนะ
強くするね。
อันนี้คือมือเขาดีมากนะเขามีตัวของมาวินมีของ คือมือแบบว่ามือแปะเคสสวยมากเลย มีกิมเนียเสร็จ มีมาวินต่อ แล้วก็มีวิลเบิร์ตต่อนะ แต่ว่าเราก็แก้ได้ด้วยแอนนะครับ
負けられないから、私。
อ้ออีกอย่างหนึ่ง snowman สำคัญมากกับ matchup นี้นะ เพราะว่า snowman เนี่ยบางจังหวะมันทำให้คุณ คือบางอย่างต้องบอกว่าช่วง late game อะเฮเว่นเขาจะพยายามไม่ลงบอร์ดใส่เรา เพราะว่าเขากลัวโดนซาตาน เพราะงั้นถ้าจังหวะก่อนเราจะเล่นซาตานเนี่ยเราสามารถ snowman ทิ้งไว้ตัวหนึ่งได้ เพื่อให้บอร์ดเขาอะมันเหลือทำให้เรามีโอกาสเล่นซาตานปิด damage ได้ง่ายมากนะครับ เขาก็ถ้วยมาจังหวะนี้ แล้วก็โดนยิงหน้ามา4ละเคสเขา ผมก็นอร์แมนต่อเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งจ่ายถ้วยมาเนาะ
研鑽が原石を磨きます。
ก็ไปต่อเลยอีกตัวหนึ่ง กดดันต่อ
終わらせてあげる。
無限の反応、今ここ。
もっと可愛くならなくちゃ。
อันนี้วัดได้ว่ามีใบไหมถ้วยอ่ะมีอีกใบ ก็อันนี้คือเขาเคลียร์บอร์ดเราหนักแล้วเขาก็ยิงหน้าเราสวนกลับมาหนักมากนะครับ จั่วไปก่อน
走れ五行。
จั่วต่อ แล้วเล่นกิลลิสไปนะครับ
天地は干上がり。
เล่นไปจังหวะนี้เล่นไปเพื่อให้มันมีเลือดบนบอร์ดนะ ให้เขาไม่ได้ยิง damage เข้าหน้าเราฟรีๆนะครับ แต่เขาก็มีเคลียร์อยู่ดี
試練は続く。
จังหวะนี้คือโคตรหนัก เหลือ4ละ อ่ะแต่ว่าเราทำเด็กกิลลิสไปอีกใบพอดีนะครับ ก็เอา
天地は干上がり、私をねだる。もっと自由に。
มาฮิวเลย คือจังหวะนี้เม็ดวอลผมหมดละ
神のせい、優しくよ。世界を否定しぶっ壊すわよ。
แล้วก็ trade ไปนะครับ แล้วก็รีบ boost ด้วยเพราะว่าผมถือสตาร์ DC อยู่นะ ผมอยากรีบ boost ไวๆนะครับ แล้วก็ heal กลับขึ้นมา บอร์ดเลือด8 heal กลับขึ้นมาเป็น9แล้วเคสเขาเหลือแค่3ละเขาก็ฆ่า1ตัว อีกตัวหนึ่งดอโรนอีก3นะครับ
救えはしない。俺も、誰も。
ผมซาตานแล้วผม snowman เลยนะจังหวะนี้ เพราะว่านี่เป็นวิธีเดียวที่ผมชนะเขาได้นะครับ เก็บไว้1ตัวแล้วเราก็รอแบบซาตาน รอจั่วเริ่ม turn มาจั่วเป็นอะไรสักอย่างที่มันเป็น damage ได้แล้วก็เราก็เล่น DC ได้นะครับ
世界はきっと良くなるよ。
แล้วก็ผมมี Demonic 2ใบด้วยทำให้ผมสามารถช่วยในการ trade board trade ไอวอร์ดของวิลเบิร์ตได้นะ จั่วดูก่อน trade ไป
背負い続ける。
แล้วเล่น5ยิง trade ลดมือนะครับ อันนี้แล้วก็เล่น DC เลย
浅ましき
เจอ DC อีกใบหนึ่ง
狩り太郎。浅ましき脅威、狩り太郎。
ชนะไปเลยนะครับ
今回は負けか。
คือมันจะมาวัดกันช่วงซาตานนี่แหละ เวลาเจอเฮเว่นอ่ะ แค่เราต้องยื้อให้ถึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันยื้อยากนะ ถ้าเฮเว่นเขามือแบบ มือเขามารัวๆก็ยื้อยากเหมือนกัน นี่เขาขาด damage ไปแค่นิดหน่อยเองนะ เมื่อกี้ไม่งั้นเราแพ้ไปแล้วนะครับ เกมนี้เจอดาบนะครับ ก็ดาบตอนนี้ก็เป็น loot นั่นแหละ ก็เจอ loot ดาบ ถ้าเริ่มหลังเนี่ยเก็บนอร์แมนได้เลยนะครับ
ねえ。
ถ้าเริ่มหลังนะ แต่ว่าเริ่มหลังต้องมีหม้อด้วยนะครับ ถ้าไม่มีหม้อก็ไม่เก็บ อย่างเมื่อกี้ผมไม่มีหม้อนะครับ ผมไม่มีหม้อผมก็เลยไม่เก็บนะเมื่อกี้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีหม้อเนี่ยการที่เราเก็บนอร์แมนเนี่ยจะทำให้เรามือเน่า แต่เนี้ยเอาตรงรีมาก็มือเน่าอยู่ดีนะ เน่ามากด้วยอันเนี้ย เขาเล่นปริมมา เล่นออกซิสต่อ โจเมวี่มาพอดีครับเล่นไปก่อนเลย เพราะว่าตอนมีบาสเรายังยิงไม่ตายด้วย ทูมินัส
怖いやつは下がってな。ついてこい。
อันนี้คือบอร์ดแบบกดดันมากเลยดูดิ คือบอร์ดเขากดดันมากนะ แล้วเราไม่ได้มีแอนด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเจอบอร์ดนี้ตีไปก็เกือบตายแล้ว แอนมาละแต่ไม่ใช่
走れ五行。
turn นี้ turn นี้ก็ทำได้แค่ยิงเคลียร์ไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ
試練は続きます。
กิมเนีย แล้วโว
敵も壁も貫くだけだ。
เราเหลือ8ละ นอร์แมน2ตัวนี้คือกำไว้ให้แน่นเลยต้องใช้ในการฮิวนะครับ อันนี้ก็แอนเคลียร์ไปก่อน
負けられないから満足です。
แล้วก็กดบวก1เพื่อยิงอันนี้ด้วยนะยิงฆ่ามอน1ตัวนะครับ
です。帰りましょう。
ก็มือมี DC ละแต่ว่า เราได้ต้องเล่นนอร์แมนรัวๆแล้วนะครับอย่างนี้ ต้องฮิลฟื้นขึ้นมาละ เอา damage เข้าหน้าเราด้วย แล้วโวด้วย เนี่ยต้นเกมดาบแบบมันแรงแบบแรงขึ้นเยอะมากๆเนี่ยเลือดผมเหลือ4ละ จังหวะนี้ก็ต้องนอร์แมนฮิลไปก่อนเลย
金より求めし原石よ。
時をも超えて。
แล้วก็ต้องกดบวก1เอา Demonic ไป trade ด้วยนะครับปล่อย damage ตรงนี้ไว้ไม่ได้อยู่แล้ว
未来を作り出す俺のものだぞ。
เพราะว่าเลือดเรานี่คือแบบไม่ safe เลยอะเจอเขาที่แบบมีเคสออกทิสติดไปด้วย โอดินมา
と断ち切らん。
คือซัดหน้าเราทุก turn อะตอนเนี้ย ถึงเราต้องทำอะส่วนเราคือต้อง heal ส่วนทุก turn นะ อย่างเงี้ยถ้าผมขาดนอร์แมนไปสักตัวหนึ่งเนี่ยก็คือผมแพ้ละ
金より求めし原石よ。
คือผมรู้สึกว่าในแบบในซองใน meta ซองที่แล้วอะ rune เนี่ยเวลาเจอดาบนอร์แมนมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
無限の反応、今
มันสำคัญที่แบบแอร์สำคัญที่ต้นเกมมากกว่าแต่ว่า พอมาเป็น rune ดาบเนี่ยนอร์แมนสำคัญมากเพราะว่าเราต้องรีบพิวให้พ้น range นะครับ
決意よ。白銀に
คือต้องบอกว่า range damage เขามันสูงขึ้นอะ turn 7เขาสามารถทำ12 damage ได้เพราะงั้นนอร์แมนตัวหนึ่งนี่คือสำคัญมากๆเลย เขามีละ แล้วก็มา trade ต่อ
壊れましたか。
ผมคูองตั้งบอร์ดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขามีไอใบยิง4จากออกซิสเนาะ เพราะงั้นผมอยากให้เขาเคลียร์บอร์ดนี้ยากๆ เพื่อเขาจะยิง4เข้าหน้าผมยากๆหน่อย
怖いやつ
แต่ว่าเขามีกิลเลียมาเคลียร์นะครับ
ついてこい。
แล้วก็เล่นใบนี้ไปยิงเข้าหน้าเรา1ก็พอรับได้เข้าหน้า1แบบนี้นะ
もっと可愛くならなく
ก็จั่วจากเมลวี่ดูก่อนนะครับ ตั้งหม้อด้วย เพราะผมจะต้องตั้งหม้อเพื่อรอนอร์แมนตัวนี้นะ ก็ฮิลไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเข้าเลนเอาเบิร์ดเขาอยู่ ฮิลเคลียร์ไป แล้วเขามีกิลเนลิสนะครับ
褒めてよ。何も残さず奪うから。
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมือเนี้ยของเขาอ่ะ เขามือไม่ดีแค่ตรงที่ว่าเขาไม่มีซินซิโร่นะ ถ้าเขามีซินซิโร่เนี่ยเราน่าจะจอดไปละ
クレア。
เล่นแอนไปก่อน เล่นแอนเพื่อจะ boost DC นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการปิดเกมละ เราถือ DC อยู่
さなきゃ。
แล้วผมก็ซบโวไปเลย เอาฮิลนะ เอาฮิลแบบขอแน่นๆเลยอะ
優しく。
แล้วได้ trade board ด้วย
試練は続くわ。
เลือดกลับมา20ละ เนี่ยคือ rune ซองเนี้ยมันเก่งขึ้นตรงนี้แหละที่ว่ามันฮิลเยอะขึ้นด้วยนะครับ
私をね。
เขาเล่นมาเป็นเซอร์โคเนีย
決意の星は見捨てはしない。
แล้วก็มีรัตเทดด้วย
試練は続くわ。
แล้วฮิล ผมก็เอาแอนเทดไป
続くわ。
แล้วก็เอากิลเนลิสเนี่ย ลดตัว 2-2 ทิ้งนะครับ
私をね。
แล้วก็ยิง5 แล้วก็ซอมิบัสยิงต่อ เขามีเอาเบิร์ดมาต่อนะครับ
油断した。
แต่เราโอเคมากตรงที่ว่าเราฮิวไปเยอะมากในช่วงก่อนหน้านี้นะ ผมยิง5ไปก่อนเลย เขาเอาเบิร์ดมาต่อ
世界を否定しぶっ壊すわよ。
แล้วผมก็ฮิว safe ไปเลยนะครับ แล้วก็ DC ไปเลยจังหวะนี้
超越の時。
นะ DC มาเจอใบประเทศได้ แล้วก็ได้ฮิวอีกใบหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าผมเลือกที่จะตั้งเป็นคูองไปก่อนใน turn นี้นะครับ เพราะว่าอะไร ถามว่าทำไม turn นี้ผมถึงต้องเล่นคูอง ทำไมไม่เล่นฮิวล่ะ เล่นคูองเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่า ใบนี้นี่ออกทิสใบนี้เขากำลังจะได้มาแล้ว เพราะงั้นเราต้องมีบอร์ด ถ้าเกิดว่าเราไม่มีบอร์ดไปสู้เนี่ย เขาจะยิงสี่เข้าหน้าเรานะครับ ผมก็เล่นคูองไปเลย
撃滅と壊滅を唱和せよ。状況開始。
แล้วเขามีกิลเลีย แล้วก็มีออกทิสอีกใบหนึ่งแปะเคสต่อ
覚えてなさいよ。
แล้วก็ยิง4เข้าหน้าเราอยู่ดี
は耐える。
เหลือ6แล้วจากที่ฮิวมาเมื่อกี้ เราฮิวมาเยอะมากเลยนะแบบนอร์แมน2ตัวมีกิลเลสมาช่วยฮิวมีเสกไลท์อะไรแบบยังจะไม่พอ
可愛くなりな。
ขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดเขามีซินซิโร่เราคงแพ้ไปแล้วอะ
走れ五行。
อันนี้ก็ยิงเคลียร์ไปครับ
鳴らされた。知恵の火種、
แล้วก็ฮิวแล้ว DC เลยนะ
超越の富。
Demonic มา trade
試練は続もうダメです。
แล้วก็ drop หนึ่ง trade drop หนึ่งยิงต่อนะครับ แล้วผมก็เอานอร์แมนไปต่อเลยฮิวต่อ
金より求め し原石よ。
ขอ safe safe เลย safe safe เป็นนอร์แมน heal แล้วได้บอร์ด55ด้วยนะครับเขาก็มีเอาเบิร์ดอีกตัวหนึ่ง ผมเล่นสโนว์แมนไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาตีหน้าไปแล้วก็ตั้งบอร์ดผู้องค์ไปเลย
てめえ。
คือด้วยความที่ rune ดาบสมัยเนี้ย เขาไม่ใส่ซามูไรกันแล้วเพราะงั้นเขาจะเคลียร์ตัวอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับ
オーバー。
俺の負けか。
แก้ไม่ได้แพ้ไปเลยนะครับเพราะว่าการเขาหมดมือละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมน่าจะไม่เล่น play นี้นะถ้าเจอดาบเพราะว่าดาบเมื่อก่อนเนี่ยมันดาบ midrange เนี่ยมันมีซามูไรมา trade เบนได้แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีละเพราะงั้นก็บอร์ดแบบนี้จะทำให้เขาเคลียร์ยากมากกว่า เกมนี้เจอกับ Abyss นะครับ ก็ Abyss ก็อย่างที่ผมบอกคือจะเป็นโหมด Abyss เนาะ
この次元狭苦しいわね。
ซึ่งโหมด Abyss เนี่ยมันจะช้ามากกว่า Abyss midrange ก่อนหน้านี้ damage มันลดลงแต่ว่าบอร์ดมันเก่งขึ้นนะครับเพราะงั้นสิ่งที่ Rune ต้องทำก็คือ Rune เนี่ย ต้องปิดเกมให้ได้ก่อนที่เขาจะเล่น value board ใส่เราเพราะว่าถ้าเขาเล่น
走れ五行。
value board ใส่เราได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะเคลียร์เขายากมาก
一肌脱いで
แล้วก็โหมด
あ。
Abyss สมัยนี้ก็คือแบบมาใส่ใบนี้กันด้วยนะใส่เบอร์ริว เพื่อเอามากดดันต้นเกมแล้วก็รวมถึงมา evo ได้ heal ด้วยนะครับ เขาตีหน้าเรามา แต่เอาจริงๆจังหวะนี้เราก็อยากตีหน้าเขาสวนเหมือนกันเพราะว่าเลือดเขาเหลือ17ละ เราอยากตีหน้าต่อลดเรื่อยๆครับถ้าเขาโดนลดเรื่อยๆเยอะเนี่ยทำให้เขาเนี่ยฮิวยากขึ้นนะครับ
叫びを。
憎悪。
เขาตีหน้าต่อแต่ว่าจังหวะเนี้ย ก็จั่วดูก่อนนะครับ จั่วจากหม้อดูก่อน แล้วก็จั่วฟอร์ไซด์ต่อ
走れ五行。
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้จั่วได้ Stormy Blast เนี่ยผมจะตีหน้านะ แต่ว่าพอผมจั่วได้ Stormy Blast มาผมเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลย เพราะว่า turn หน้าเนี่ยเขาจะโวได้เราไม่อยากให้เขาโวถ้าเขาโวเท่ากับว่าเขาได้ฮิว
憎め。
นะครับ
世界を否定しぶっ壊すわよ。
ก็ทาโนชิแบบเปล่าๆไปแล้วก็อีโวไปด้วยนะครับ
なぜじゃ。でもめげない。あなたの荒く
เขาเล่นตัวนี้มา
欲望よ。
ก็มา trade board เราทิ้ง แล้วก็โวมา trade ด้วย
力が混ざって覚えてなさいよ。
แล้วก็นี่แหละคือสิ่งที่ Abyss Mode มันแพ้นะครับ สิ่งที่ Abyss Mode มันแพ้ในตอนนี้ก็คือแพ้ Norman โดน Norman แล้วมันแก้ยากมาก ถ้าเขาไม่ได้ใส่เมดูซ่ามา
磨き
ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่หรือใส่อย่างมากก็คือ1ตัวนะครับ เพราะงั้นก็จะแก้ Norman ยากหน่อย
輝く未来を作りなさい。
อย่างเงี้ย เขาต้องมาจ่ายใบแบบเยอะมากนะต้องจ่ายซุปโวเลยนะอันนี้ เพราะว่าเขาอยากเหลือบอร์ดไปสู้เรานะครับ แล้วก็ใช้ใบนี้ฆ่า
壊れましたか。
เนี่ยจ่ายเยอะมาก จ่ายบวก1จ่าย Red Serpent จ่าย spell drop 1จ่ายซุปโว จ่ายแบบเยอะมากๆนะครับ เพื่อจะเคลียร์นอร์แมนแค่ตัวเดียว
クレア、行こう。
อย่างถ้าเป็นแบบ Abyss Mid เมื่อก่อนคือแบบมันก็แค่จ่ายเมดูซ่าลงมาตัวเดียวแล้วมันเคลียร์ได้หมดเลยนะครับ
もうダメです。
แล้วก็ตั้งบอร์ดต่อไป อย่างเงี้ยผมต้องตั้งบอร์ดกดดัน เพราะว่าผมอะไม่มี DC นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ผมจะชนะได้คือผมต้องกดดันด้วยบอร์ด
天地は干上がり。
ซึ่งระหว่างนี้แล้วคือระหว่างที่แบบโหมดเขายังไม่เสร็จอะเราก็กดดันต่อไปเรื่อยๆเขา
咀嚼して
trade แอนบวก heal นะเลือด15ละ ก็กดหม้อแล้วจั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็จั่วต่อ แล้วก็ heal ไว้1ใบ เพราะว่ามือเราล้นนะ
知恵の火種。
จังหวะนี้คือ DC เราไม่มีนะเอ้ย DC เรามีแค่ใบเดียวนะครับ ซึ่งการที่มี DC ใบเดียวเนี่ยมันทำให้
愛を
ถ้าเราจะเล่นท่าปิดซาตานเนี่ยมันจะยากนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ผมมีอีกท่าหนึ่งก็คือ Demonic 2ใบ แล้วก็ DC หาคูองนะครับ เพราะว่าเลือดเขาเนี่ยเข้าเรนแล้วแหละ เลือดเขา13เลย แต่ว่าอ่ะเขาตั้งรู้เล่นในมา เพราะงั้นเราต้องเคลียร์บอร์ดไปก่อนนะครับ อ่ะ เราโจทย์มาเป็นซาตานแล้วเพราะงั้นก็เรากดดันเขาต่อได้ ก็เคลียร์บอร์ดเขาไปก่อนนะครับ
試練だ。
แล้วเราเหลือซุปโบตั้ง2เม็ด เพราะงั้นโอกาสที่เราจะชนะเขาได้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะละ
欲望などくだらない。
เล่นตัวนี้มาแล้วก็ตั้งบอร์ดโหมดนะครับ
全世界の
อ่ะ phase เขาครบละ แต่ว่า turn เนี้ยเราก็มาเหมือนกัน
まとめねば。
ก็เล่น2 Demonic ไปก่อนนะครับ ให้ DC ไล่ศูนย์เนาะ แล้วก็เล่นซาตาน DC
超越の時。
浅ましき。
แล้วก็ผมเอาตัวนี้โวตีหน้าไปก่อนเลย1ทีนะครับ คือถ้าเลือกได้อะถ้าแบบ drop 5กับ drop 6มาคู่กันอะเอา drop 6ตีก่อนนะ ถ้าสมมติว่าเขายังไม่ตายนะครับ เอา drop 6ตีก่อน เพราะว่า drop 5เนี่ยมันยิงข้ามบอร์ดได้ เผื่อ turn หน้าเราโดนกินเซตสึนะครับ ก็ให้เอา drop 6ตีก่อนเสมอนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็อธิบายหมดแล้วแหละว่า rune ใน patch นี้ในซองนี้ทำไมมันถึงยังเก่งอยู่นะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ